สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม อยู่กับผมครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์ รถปูนมาส่งครับผม วันนี้พ่วงปูนมานะครับ วันนี้วันพุธ วันที่ 30 นะครับผม โอ้ย อันนี้ก็ลุ้นว่าฝนจะตกไหมครับ ก็วาสนาดีนะครับ เมื่อกี้มันมืดมาครับนี่ มืดมาหมดเลยครับ ไปมาๆ มันเริ่มจางหายไปเลยครับนี่ นี่ครับ เหมือนฝนจะตก เมื่อวานตกหนัก เมื่อวานตกหนัก มาวันนี้มันจะตก แต่ว่ารถปูนมาก็หยุดพอดี ก็เลยยังไม่เอาผ้าใบออกนะครับ ผ้าใบยังอยู่บนรถปูนอยู่ครับ ตอนนี้เหมือนจะไปแล้วครับ ไปทางนู้นแล้วครับ ไปทางนู้นเลยครับ เหมือนฝนจะมา ถ้ามานี่งานเข้าเลยครับ ถ้าโดนปูนแดงนี่แข็งเลยนะครับนี่ เพราะว่าปูนแดงนี่มันไม่มีพลาสติกด้านในนะครับ วันนี้ปูนมาส่งพ่วงหนึ่ง นี่ก็เริ่มเงียบหน่อยนะครับ เพราะว่ามันหน้าฝนนะครับ ปกติจะสัปดาห์ละสองพ่วงนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่สัปดาห์ละพ่วงนะครับเนี่ย หายไปเท่าตัว ก็ไม่เป็นไรครับ ก็พอได้ขายนะครับ แล้วก็เทเสาเทอะไรไป เทไว้เรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูเสากัน ส่วนนี้เราก็เทไว้นะครับนี่เสา เห็นไหมครับ สวยไหมครับ ใช้ได้เลยนะครับนี่ เทเสาไว้เรื่อยๆ นะครับ อ๋อ มาเจอแมคโครครับวันนี้ แมคโครเพิ่งมาได้ 3 วันนะครับนี่ เจ้าฮิตาชินะครับ ไปเอามาจากบ้านนะครับนี่ พอดีทางบ้านก็ไม่ได้วิ่งดินนะครับ พอทำนาหมด ก็เลยเอามาใช้ที่นี่นะครับ ไว้ตักหินตักทรายนะครับ ฮิตาชิ 120 นะครับผม มาแทนเจ้าคันนี้ครับ เจ้าคันนี้เริ่มจะงอแงนะครับ ก็เลยมาเผื่อสำรองไว้นะครับ มันจะสะดวกสบายกว่ากันครับนี่ ฮิตาชิ 120 EX นะครับ ก็นี่ก็คลุมผ้าไว้นะครับ เพราะว่ากระจกแตก คนขับรถทำกระจกแตกนะครับ เพราะว่าฝนจะตกเลยต้องคลุมไว้ กลัวมันจะเข้าเครื่องนะครับ ถ้าเข้าเครื่องมาก็โดนกล่องโดนไฟช็อตนะครับ ต้องคลุมไว้ก่อน กระจกหลังแตกนะครับนี่ นี่ก็ ยังไม่ได้ล้างครับ นี่คันนี้แหละครับที่ทำมาหากิน ตอนผมยังไม่มีร้านนะครับนี่ เจ้าคนนี้แหละวิ่งถมที่ถมอะไรครับ ทำถนนรื้อป่าไปก่อนนะครับ บุกเบิก รถดำวิ่งกันจน อยู่ตัวแล้วครับจนไม่ไหวก็เลยต้อง มาหาเปิดวัสดุก่อสร้างนะครับ ทุกวันนี้รถมันเยอะแล้วก็แข่งกันสูงนะครับตัดราคากันเยอะ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับถ้าวิ่งดินนะครับแล้วเงินเซ็นด้วยนะครับ ไหนจะรถเสียไหนจะอะไรครับ ลำบาก นะครับ นี่ครับ ก็เลย อยู่บ้านมีอยู่อีกคันหนึ่งก็เลยเอาคันนี้มาประจำที่นี่นะครับ อีกคันหนึ่งก็ไว้ตักหินตักทรายอยู่ทางนู้นนะครับคันนี้ก็มาตักอยู่ทางนี้ นะครับ เวลาตักเยอะๆครับมันไวกว่ารถตัก2 เท่าเลยนะครับเพราะว่ารถตักกว่าจะตักได้นะครับตักใส่รถต้องวิ่งใส่อันนี้อยู่กับที่ครับตักเวียงใส่เวียงใส่ปุ๊บเต็ม นะครับ รถตักได้สวยด้วย นะครับ เพราะผมเอามาก็ ไว้ตักหินตักทราย นะครับเผื่อมีงานรับจ้าง เป็นวัน ก็ไปนะครับ รับจ้างแบบไปขุดตอหม้อขุดอะไร แต่งฝายแต่งอะไรก็ไป ก็จะมาแต่งคันดินด้วยครับยังไม่มีเวลา เพราะว่ายังไม่ได้ทำกำแพงนะครับ เพราะว่า <coughs> เห็นแว่วๆว่าเขาจะขายก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขายหรือเปล่า ก็เผื่อไว้ก่อน เผื่อโชคดีจะขายมาเราก็จะได้ซื้อนะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้ทำคันกั้น นะครับมันน้ำมันก็จะไหลเซาะลงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อยนะครับ มันเป็นดินเหนียวมันพออยู่ครับ นี่ครับ โอ้ดวงดีครับแดดออกครับนี่ ก่อนหน้านี้นี่มืดมาเลยนะครับนี่ลมมาโอ้โห ดีนะครับมันไปด้านนู้นครับไปทางนู้น ไม่งั้น ปูนผมแข็งแน่นอนนะครับ เพราะพวกนี้มันไม่ถูกกับฝนนะครับ พวกปูนแดงครับมันไม่มีพลาสติกด้วยครับข้างใน นี่ก็ใช้คนลงนะครับ มีโฟล์คลิฟต์อยู่ครับแต่ว่าพื้นที่มันแคบ ต้องใช้คนเรียงข้างใน อนาคตค่อย ทำที่เก็บปูนใหม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าไปได้หลายขั้นแล้วนะครับผม สำหรับร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็ ร้านค้าของชำนะครับ ของชำยังช้า ยาก เพราะว่าผมไม่มีบัตรรูดนะครับไม่ได้ทำโครงการแล้ว วุ่นวายนะครับ วุ่นวายแล้วไม่เอา ก็ขายปกติ ทางนู้นเงียบแต่ทางนี้ก็เรื่อยๆนะครับวัสดุก่อสร้าง กำไรดี นะครับกำไรดีก็ ดันมาทางนี้ดีกว่านะครับ เตรียมของเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างให้มันครบนะครับ ทางนู้นไม่เป็นไรครับก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ อย่างคนงานว่างก็มาเทเสานะครับนี่เห็นไหมครับ เทไว้เลยครับถึงเวลามันไม่พอหรอกครับ นะครับ ยิ่งทุกวันนี้คนเริ่มกลับบ้านมาอยู่แถวบ้านเยอะนะครับ มันไม่มีงานทำก็ต้องมาหาทำอะไรที่ อยู่บ้านเรานะครับ ทำโคกหนองนาทำ สวนผสมผสานทำ กระท่อมทำอะไรนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ก็ว่ากันไปนะครับทำการเกษตรอยู่ที่บ้านเยอะนะครับทุกวันนี้ หลายโรงงานปิดหมดนะครับก็ ต้องแยกกันมาอยู่ เริ่มกลับอีสานกันเยอะนะครับช่วงนี้ กิจการ สั่งของแต่ละวันก็เยอะนะครับทำบ้านเยอะมากช่วงนี้ งานก่อสร้างเยอะนะครับ นี่ขนาดหน้าฝนก็ยังสั่งกันเรื่อยๆนะครับนี่ ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่โทรถามเรื่องภาษีนะครับก็โทรมาเยอะนะครับ โทรมาหลายคนแล้วประมาณ20กว่าคนแล้วครับที่โทรมาหาผมผมก็ อธิบายบอกเท่าที่ผม เจอมานะครับผมก็ไม่ได้รู้มากแต่ว่า ประสบการณ์ที่ผมโดนภาษีแล้วก็ ไปหาสรรพากรนำไปเคลียร์ผมก็เล่าตามที่ผมไปแล้วก็ในความเป็นจริงนะครับ ในประสบการณ์ที่ผมโดนนะครับก็ เข้าไปหาเขาเลยนะครับสรรพากรก็เข้าไปเลยนะครับก็ถามเขาว่ายอดปรับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาทำบัญชี ใหม่นะครับเพื่อลดหย่อน ส่วนที่มันเกินส่วนที่มัน เยอะ มีส่วนไหนลดได้ก็ทำบัญชีเข้าหาเขา นะครับทำบัญชีไปก็จะเหลือเท่าไหร่ก็คุยกันเอานะครับส่วนบัตรก็ต้องยกเลิกนะครับ ยกเลิกโครงการยกเลิก ทะเบียนพาณิชย์ ยกเลิกชื่อเจ้าของร้านนะครับให้เป็นชื่อคนใหม่นะครับแล้วก็ห้ามเดินบัญชี กับชื่อเจ้าของเดิมนะครับผมตามนั้นนะครับที่หลายคนถามมาว่า ยอดเกินไป 4-5 ล้านนะครับต้องทำยังไงก็อย่างนี้ครับถ้าไม่จดแวตนะครับถ้าจดแวตก็ เสียแต่ค่าปรับนะครับแล้วก็ ขายต่อได้ครับรูดต่อได้ แต่ถ้าไม่จดแวตก็ต้องยกเลิกนะครับมันเป็น ทุกรายนะครับที่เขาแจ้งมาก็ประมาณนี้ครับ ยอดเท่าไหร่เขารู้หมดนะครับสรรพากรไปถึงเขากดเข้าปุ๊บรู้เลยนะครับ ว่ายอดเราเกินไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเห็นบางเจ้าก็ไม่ไปติดต่อนะไม่ไปติดต่อแล้วนี้ ปีที่สามโดนย้อนหลังไปเป็นล้านนะครับเนี่ย เพราะว่าทำโครงการของอบตนะครับ มันก็เกี่ยวเนื่องกับพวก ภาษีหมดเลยนะครับเนี่ยเข้าสรรพากรเข้าอะไรเนี่ย เกี่ยวเนื่องหมดเลยมันตัวเดียวกันนะครับ อย่าไปชะล่าใจครับ ถ้ามันเกินแล้วล่ะ เรารู้แหละว่ามันเกินแล้วก็ ไปติดต่อเลยนะครับ อย่าไปปล่อยไว้นะครับ มันอายุความอยู่ที่10 ปีนะครับตามกฎหมายนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าใครเกินก็ไปติดต่อนะครับ ผม อย่าเอาไว้นะครับ มันจะยากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ ยินดีต้อนรับแมคโครคันใหม่เข้าร้านด้วยนะครับผมโอเค สำหรับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ